สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกันวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ใกล้ๆสองทุ่ม ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ วันนี้มีคนทั่วประเทศสนใจข่าวนี้มากที่สุด ไปดูกันครับข่าวอะไรครับ ข่าวที่ผู้คนสนใจทั่วประเทศมากที่สุดวันนี้น่าจะเป็นข่าวนี้ครับ รัฐบาลแถลงข่าว การแจกเงิน หนึ่งหมื่น ดิจิทัลนะครับ โดยเมื่อช่วงเช้าวันนี้ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมด้วยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังอีกสองท่าน ร่วมกันแถลงข่าวโครงการแจกเงินหมื่นดิจิทัล ข่าวนี้น่าจะเป็นข่าวที่คนทั่วประเทศสนใจมากที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากเว็บไซต์รัฐบาลครับ จะอ่านให้ฟังดังต่อไปนี้ครับ วันนี้เวลา สิบนาฬิกา ณ ตึกภักดีบดินทร์ทำเนียบรัฐบาล นายพิชัย ชุนหวชิระ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เป็นประธานการแถลงข่าว ดิจิทัลวอลเล็ต โครงการเพื่อประชาชนพร้อมขับเคลื่อนเศรษฐกิจแล้ววันนี้ โดยมีนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง นายเผ่าภูมิโรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังร่วมแถลงด้วย ซึ่งสาระสำคัญสรุปดังนี้ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวถึงความจำเป็นและความคืบหน้าของโครงการเติมเงินหมื่นบาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตว่าหลังจากที่ผ่านมารัฐบาลได้มีการพิจารณารายละเอียดโครงการอย่างรอบคอบสอดคล้องกับบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อกฎหมายและระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้องพร้อมนำความเห็นหน่วยงานต่างๆมาประกอบพิจารณาอย่างรอบคอบและรัดกุมนั้นโครงการมีความพร้อมที่จะที่จะขับเคลื่อน โครงการมีความพร้อมที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจแล้วโดยโครงการนี้มีวัตถุประสงค์ที่สำคัญเพื่อส่งเสริมให้มีเม็ดเงินหมุนเวียนในพื้นที่และช่วยบรรเทาภาระค่าครองชีพยกระดับคุณภาพชีวิตให้ประชาชนส่งเสริมให้ประชาชนและชุมชนมีความเข้มแข็งในด้านเศรษฐกิจสามารถพึ่งพาตนเองได้สร้างและเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพรวมทั้งส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาให้เกิดนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อประโยชน์ต่อเศรษฐกิจและสังคมซึ่งเมื่อเริ่มดำเนินโครงการแล้วจะก่อให้เกิดพายุหมุนทางเศรษฐกิจจำนวนสี่ลูกได้แก่พายุลูกที่หนึ่งการใช้จ่ายระหว่างประชาชนกับร้านค้าขนาดเล็กถือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไปยังฐานราก กระจายไปพร้อมกันทุกอำเภอทั่วประเทศช่วยบรรเทาความเดือดร้อนลดภาระค่าใช้จ่ายแก่ประชาชนพายุหมุนลูกที่สองการใช้จ่ายระหว่างร้านค้าขนาดเล็กกับร้านค้าขนาดใหญ่พายุหมุนลูกที่สามการใช้จ่ายระหว่างร้านค้าขนาดใหญ่กับร้านค้าขนาดใหญ่ซึ่งจะทำให้เกิดการต่อยอดกำลังซื้อการบริโภคหรือสร้างโอกาสในการลงทุนเพื่อประกอบอาชีพและพายุหมุนลูกที่สี่พลังการใช้จ่ายของประชาชนแต่ละคนจะเกิดผลต่อการหมุนเวียนของกิจกรรมทางเศรษฐกิจเป็นทวีคูณ ช่วยฟื้นฟูภาคการผลิตของประเทศและสร้างความเชื่อมั่นต่อระบบเศรษฐกิจในภาพรวมทั้งนี้รัฐบาลจะเปิดให้ประชาชนที่สนใจลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ ในระหว่างวันที่หนึ่งสิงหาคมถึงสิบห้ากันยายนสองห้าหกเจ็ดมีกำหนดการที่จะให้ เริ่มใช้จ่ายในโครงการภายในไตรมาสสี่ของปีสองห้าหกเจ็ดนอกจากนี้นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังและนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้ร่วมกันแถลงรายละเอียดของโครงการเพิ่มเติมดังนี้ หนึ่ง คุณสมบัติ ประชาชน ดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง ประชาชนที่มี ที่อยู่ในทะเบียนบ้าน หนึ่งจุดสอง สัญชาติไทย หนึ่งจุดสาม มีอายุตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไปณวันที่ปิดรับลงทะเบียนในวงเล็บ สิบห้า กันยายน สองห้าหกเจ็ด หนึ่งจุดสี่ ไม่เป็นผู้มีรายได้เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทสำหรับปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งจุดห้า ไม่เป็นผู้มีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจรวมกันเกิน ห้าแสน บาท โดยตรวจสอบข้อมูลเงินฝาก หก ประเภทได้แก่เงินฝากกระแสรายวันเงินฝากออมทรัพย์เงินฝากประจำบัตรเงินฝากใบรับเงินฝากและหกผลิตภัณฑ์เงินฝาก ในชื่อเรียกอื่นใดที่มีลักษณะเดียวกันกับข้อ หนึ่งถึงห้า ทั้งนี้เงินฝากดังกล่าวให้หมายความถึงเฉพาะเงินฝากที่อยู่ในรูปสกุลเงินบาทเท่านั้นไม่รวมถึงเงินฝากในบัญชีร่วมและเงินฝากณ และเป็นยอดเงินฝากและเป็นเงินฝากณวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หนึ่งจุดหก ไม่เป็นผู้อยู่ระหว่าง ต้องโทษจำคุกในเรือนจำ หนึ่งจุดเจ็ด ไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์ หรือถูกเรียกเงินคืนในมาตรการ ทับโครงการอื่นๆของรัฐ หนึ่งจุดแปด ไม่เป็นผู้ฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการทับโครงการอื่นของรัฐอันนี้คือคุณสมบัติประชาชนที่จะได้เงินหมื่นดิจิทัล หนึ่งจุดสอง กำหนดการเข้าร่วมโครงการ เอ่อขออภัยครับ สอง การกำหนดการเข้าร่วมโครงการ สองจุดหนึ่ง การลงทะเบียนประชาชนทั่วไประหว่างวันที่หนึ่งถึงหนึ่งสิงหาคมถึงสิบห้ากันยายนสองห้าหกเจ็ดจะดำเนินการผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐบนสมาร์ทโฟนโดยไม่มีการจำกัด จำนวนประชากรที่จะ เข้าร่วมใช้สิทธิ์ในโครงการดังนั้นประชาชนทุกคนที่มาลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการและมีคุณสมบัติครบถ้วนก็จะสามารถเข้าร่วมโครงการได้ซึ่งรัฐบาลได้ประมาณการไว้จำนวน สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ล้านคน ประชาชนกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดถึงสิบห้ากันยายนสองห้าหกเจ็ดนะครับผ่านแอปทางรัฐนะครับ สองจุดสอง การลงทะเบียนประชาชนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ขณะนี้อยู่ระหว่างเตรียมการให้เข้าร่วมโครงการในระยะต่อไปโดยจะให้มีการลงทะเบียนและยืนยันตัวตนผ่านช่องทางที่กำหนด อันนี้แว่วๆว่าทางบัตรประชาชนนะครับลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชน ระหว่างวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกเจ็ด ถึง สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ซึ่งจะต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติสถานะบุคคลและที่อยู่ตามทะเบียนบ้านเช่นเดียวกันกับเช่นเดียวกันกับกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟน สำหรับส่วนของการใช้จ่ายนั้นอยู่ระหว่างการพิจารณาให้ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแต่การใช้สิทธิ์ซื้อสินค้า จากร้านค้าจะทำได้ในวงแคบกว่าการใช้สิทธิของประชาชนกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนดังนั้นการลงทะเบียนผ่านสมาร์ทโฟน จะสามารถใช้งานได้สะดวกกว่าจึงแนะนำให้พยายามลงทะเบียนผ่านทางสมาร์ทโฟนก่อนเป็นอันดับแรก สองจุดสาม การลงทะเบียนร้านค้าในเบื้องต้น กำหนดไว้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม ซึ่งจะมีการแถลงข่าวเพิ่มเติมเพื่อแจ้งเกี่ยวข้องกับคุณสมบัติร้านค้าช่องทางและวิธีการสมัครเข้าร่วมโครงการและเงื่อนไขอื่นๆให้ทราบอีกต่อไป สองจุดสี่ การใช้จ่ายในโครงการมีรายละเอียดดังนี้เริ่มใช้จ่ายภายในไตรมาสสี่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เงื่อนไขการใช้จ่าย การใช้จ่ายระหว่างประชาชนกับร้านค้าประชาชนสามารถใช้จ่ายได้กับร้านค้าขนาดเล็กรวมถึงร้านสะดวกซื้อขนาดเล็กโดยไม่รวมห้างสรรพสินค้าห้างค้าปลีก ห้างค้าปลีกค้าส่งสินค้าขนาดใหญ่ ไม่รวมไม่รวมห้างนะครับไม่รวมห้างสรรพสินค้าแล้วก็ห้างค้าปลีกค้าส่งขนาดใหญ่ระดับประเทศและระดับท้องถิ่นและในการซื้อสินค้าหากประชาชนมีที่อยู่ตามทะเบียนบ้านในอำเภอก็ต้องซื้อสินค้าจากร้านค้าในอำเภอเดียวกันเท่านั้นและต้องซื้อขายแบบพบหน้า ในวงเล็บ face to face ซึ่ง คำว่าซื้อขายแบบพบหน้านี้จะมีการตรวจสอบ หนึ่ง ที่อยู่ของร้านค้าตามที่ลงทะเบียนโครงการ สอง ที่อยู่ของประชาชนตามทะเบียนบ้านในขณะที่ลงทะเบียนโครงการและ สาม พิกัดที่อยู่ของประชาชนในขณะที่ใช้จ่ายกับร้านค้าต้องอยู่ในเขตอำเภอเดียวกันกับการชำระเงินจึงจะสมบูรณ์ การใช้ระหว่างร้านค้ากับร้านค้าร้านค้าทุกประเภทสามารถซื้อขาย สินค้าระหว่างกันได้และไม่มีการกำหนดเงื่อนไขว่าต้องเป็นการซื้อขายแบบพบหน้าจึงซื้อขายสินค้าระหว่างกันได้แม้อยู่ต่างพื้นที่ ข้อต่อไปครับ negative list ก็คือ เกี่ยวกับสินค้าที่ต้องห้ามนะครับ ก็กำหนดเรื่องของ สินค้าที่ไม่เข้าร่วมโครงการนะครับ ข้อต่อไปครับ ขั้นตอนการลงทะเบียนและยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ แบ่งออกเป็นสองรูปแบบนะครับ รูปแบบที่หนึ่งการยืนยันตัวตนและลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่านแอปพลิเคชันผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดถึงสิบห้ากันยายน สองห้าหกเจ็ดรูปแบบที่หนึ่งหมายถึง คนที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดติดตั้งและสมัครใช้งาน แอปทางรัฐมาก่อน ในข่าววันนี้นะครับในการแถลงข่าววันนี้ ก็ได้มีการอธิบาย ขั้นตอนการลงทะเบียน ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐในกรณีที่ ยังไม่ดาวน์โหลดติดตั้งแอปทางรัฐไว้ก่อนนะครับ พอวันที่หนึ่งสิงหาจึงไปลงทะเบียน ก็มีการอธิบายซึ่ง รัฐมนตรีเผ่าภูมิ โรจนสกุลเป็นคนอธิบายนะครับ การลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐรูปแบบที่สองนะครับ เป็นการอธิบายวันนี้มีการถ่ายทอดสด ไปแล้วนะครับ ใครได้ดูก็คงจะได้ดูอ่านอธิบายไปแล้วรูปแบบที่สองนี่การยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐคือหมายถึงความว่าคนที่ลงทะเบียน คนที่ดาวน์โหลดติดตั้งและสมัครใช้แอปทางรัฐก่อนวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกเจ็ด พอถึงวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดแล้วค่อยมาลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการอันนี้จะทำง่ายท่านบอกอย่างนั้นนะครับ ซึ่งสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดถึงสิบห้ากันยายนสองห้าหกเจ็ดซึ่งจะทำให้คงเหลือขั้นตอนการลงทะเบียน ตั้งแต่วันที่หนึ่งเป็นต้นไปนี่ทำง่ายและสะดวกรวดเร็วกว่า ดังนั้น ในการแถลงข่าวของรัฐมนตรีวันนี้ครับจึงขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้พี่น้องประชาชนดาวน์โหลดติดตั้งและสมัคร เข้าใช้งานแอปทางรัฐไว้ก่อนวันที่หนึ่งสิงหาคมเลยนะครับ พอวันที่หนึ่งสิงหาคมเป็นต้นไปถึงวันที่สิบห้ากันยายนเนี่ยก็จะกด ลงทะเบียนง่ายครับ ซึ่งสามารถ ดาวน์โหลดและติดตั้ง ได้จาก App Store ครับสำหรับโทรศัพท์ระบบ iOS และดาวน์โหลดและติดตั้งจาก Google Play หรือ Play Store สำหรับ โทรศัพท์ระบบปฏิบัติการ Android นะครับ ทั้งนี้คณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงินหมื่นบาท Digital Wallet ได้มอบหมายให้กระทรวงการคลังในฐานะฝ่ายเลขานุการ คณะกรรมการนำเสนอรายละเอียดต่างๆของโครงการต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบภายในเดือนกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ อันหนึ่งครับสำหรับพี่น้องประชาชน ที่ สนใจ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการเตรียมการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการต่างๆได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิจิทัลวอลเล็ต ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือพิมพ์เป็นภาษาไทยค้นหาว่า ดับเบิลยู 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 ดอท กระเป๋าเงินดิจิทัล ดอท รัฐบาล ดอท ไทย หรือสามารถสอบถาม ศูนย์บริการข้อมูลภาครัฐเพื่อประชาชน call center สายด่วนโทรศัพท์ หนึ่ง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  ซึ่งพร้อมให้บริการและคำแนะนำปรึกษาแก่ประชาชนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ ทั้งหมด คือสิ่งที่เรานำข่าวจากเว็บไซต์ของรัฐบาล มาอ่านให้ฟัง ซึ่งเราเชื่อว่า ข่าวนี้เป็นข่าวที่มีผู้คนทั่วประเทศสนใจมากที่สุดในวันนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ